เอเพนเค้ก เขมนิจเฉิดฉายสู่สายตาโลก สวมใส่ผ้าไทยสวยยืนหนึ่ง รียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่กลับมาฮอตอย่างมากซึ่งต้องขอชื่นชมจริง นอกจากฝีมือการแสดงจะยอดเยี่ยม ยืนหนึ่ง เรื่องของแฟชั่น การเดินแบบถ่ายแบบเธอก็เป็นตัวเป็นอันดับต้นๆของวงการเช่นกันสำหรับนางเอก แพน เค้ก เขมนิจ จามิกร สมกับเป็นเจ้าของตำแหน่งไทยซุปเปอร์โมเดล สองพันสี่ จริงๆสำหรับนางเอกซุปตาเมืองไทย แถมเจ้าตัวยังมีตำแหน่งสุดยอดนางแบบโลกการันตีจากเวที Model of the World สองพันสี่ ที่ประเทศจีนมาครอบครองแล้วด้วย ล่าสุดสาวแพนได้โพสต์ภาพ สวมใส่ชุดผ้าไทยสู่สายตาโลกอีกครั้ง สุดอลังการสีน้ำเงินขับผิวขาว เจอจรัสถึงเมืองมุมไบ ประเทศอินเดีย พร้อม ข้อความว่า Kwantha in Mumbai at Kwantha Handicraft แพนแพนผ้าไทยแพนแพน journey ผ้าไทยไปไกล ทั่วโลกท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก อาทิ Welcome to India สวยมากค่ะ ตัวแม่ ตัวมัม ตัว มารดามากงับ เมื่อไหร่จะมีลูกเป็นของตัวเองสักทีค่ะคนสวย สวยสง่างามค่ะ เป็นต้น